เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ เมื่อไม่มีคุณชีวิตของเขาเหมือนจะขาดใจตุย ทำไมถึงขาดใจตุยอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นพี่ไพ่ใบแรกกันเลยทำไมโอ้โหคิดมากจริงๆตามหัวข้อเลยกลางคืนนะคะตกกลางคืนเมื่อไหร่มีความกังวลแอบส่องแอบมองคุณคิดเรื่องราวของคุณเอาเรื่องของคุณออกจากหัวสมองเขาไม่ได้เลยช่วงนี้มองจับตามองคุณเป็นพิเศษเลยคุณเห็นไหมนี่คือการแอบมองจากเขาที่มองความเคลื่อนไหวของคุณว่าคุณทำอะไรอยู่ที่ไหนเป็นยังไงสถานการณ์ตอนนี้เธอมีคนอื่นมาแทนที่ฉันหรือยังช่วงนี้เธอลืมฉันแล้วหรอหรือเธอทำอะไรกับใครทำไมช่วงนี้เธอไม่สนใจฉันเหมือนเมื่อก่อนทำไมช่วงนี้เธอยุ่งแต่เรื่องของตัวเองทำไมเธอไม่สนใจอะไรฉันเลยนี่คือความคิดของเขาคือมีความเครียดวิตกกังวลโดยเฉพาะกลางคืนกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากแต่เรื่องของคุณมันเจ็บปวดเจียนตุยแล้วหานะช่วงนี้หาเลยเธอไปไหน เขาสงสัยนะว่าคุณหายไปไหนทำไมคุณไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆที่มันคลั่งรักเหมือนที่คุณทำกับเขาตอนแรกๆที่เจอกันตอนนี้ทำไมคุณไม่ได้คลั่งรักเขาแล้วทำไมคุณดูเย็นชาทำไมคุณดูเฉยชา ชาวกองนี้ได้หมอขอเจาะลึกนิดนึงว่าเพราะอะไรทำไมคุณถึงดูเฉยชาดูเย็นชาในสายตาเขาทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ ดูนะว่าสาเหตุอะไรคุณถึงเป็นแบบนี้ ตรงๆเลยเนาะ ก่อนหน้านี้คุณเป็นฝ่ายทุ่มเทคุณเป็นฝ่ายแบบตามเขาเป็นฝ่ายมอบความรักมอบความรู้สึกดีๆที่คนคนหนึ่งจะมอบให้เขาได้สุดหัวใจอ่ะคือทุ่มหมดหน้าตักทุ่มเต็มที่แล้วอ่ะ แล้วคุณไม่ได้อะไรกลับมาเลย คุณดูแลเขาเต็มที่คุณให้เขาเป็นที่หนึ่งในใจ ไม่ว่าจะมีใครเยอะแค่ไหนเข้ามาจีบคุณคุณก็ไม่เคยเปิดใจให้ใครคุณล็อกมงไว้ให้เขาแค่คนเดียว แล้วก็คุณทุ่มเทไปเต็มที่แต่เขาไม่เห็นค่าตรงนั้นเลยนะคะ คุณมองเขาเป็นที่หนึ่งมองเขาเป็นคนสำคัญเนาะทำให้ทุกอย่างเลยอะเอาใจนะดูแล take care อยากให้คุณไปหาเมื่อไหร่บอกเลยคุณพร้อมไปอยู่เคียงข้างเขาตลอดเลยคุณว่างตลอด24ชั่วโมงวันหยุดเมื่อไหร่ไปหาเขาวันหยุดเมื่อไหร่เวลาว่างเมื่อไหร่คือ ไปหาเขาเลยถ้าเขาต้องการคือคุณทุ่มเทมันเต็มที่อะที่ผ่านมา พยายามอย่างหนัก ทำไปเต็มที่แล้วแต่สุดท้ายก็นั่นแหละเขาไม่เห็นค่าพอเขาไม่เห็นค่าคุณก็เลยแบบว่าโอเคฉันตัดแล้วฉันตัดสินใจแล้วฉันตัดเธอออกไปจากชีวิต ฉันขออยู่ในความนิ่งสงบเพราะแล้วคุณก็ออกแนวแบบเสียใจอะเนาะเสียใจเพราะว่าคุณก็พยายามเต็มที่แล้วส่วนตัวเขาเองอะเต็มไปด้วยความสงสัย แล้วก็รู้สึกเหมือน คลั่งรักคุณรู้สึกเหมือนเพิ่งนึกได้ว่าแท้จริงแล้วเขารักคุณมากๆในช่วงที่ห่างกัน มันคิดถึงคุณมากเลยอะแอบส่องคุณนะโอ้โหส่องขึ้นมาหลายใบมากช่วงนี้แอบมองคุณแล้วก็เศร้านะแอบมองแล้วก็อารมณ์เหมือนคนอกหักอะเหมือนรักคุณอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนรักเขาข้างเดียวนะมีการจับตามองคุณเป็นพิเศษเลยแล้วไพ่ใบนี้สื่อแบบชัดๆเลยว่าคุณไม่รู้ตัวหรอกเขาจะใช้วิธีการส่องทุกรูปแบบที่คุณไม่รู้ตัวว่ามีเขาเข้ามาส่อง ใช้ข่าวปลอมมาส่องได้หรือส่องในพื้นที่เงียบๆของเขาหรือมีการตามสืบตามสอดส่องเรื่องราวของคุณจากคนใกล้ตัวของคุณได้หมดเลยมีการพูดคุยนะคะอยากรู้เรื่องราวของคุณนะและชาวกองนี้แม่หมอบอกเลยว่าเขามีการแบบคิดมากกังวลนะ เขากลัว ว่าทำไมคุณถึงเมินเขานะมีเต็มไปด้วยอารมณ์ความน้อยอกน้อยใจคิดมากนะคะเครียดนอนไม่หลับนะ ได้แต่คิดนะแล้วก็แอบส่องแอบตาม เหมือนเป็นอะไรนะปาปาลัสซี่เลยอะเนาะ <laughs> แล้ว Tower มันคือแบบความรู้สึกเขาคือเจ็บปวดเหมือนตึกพังถล่มทลายนะมันเศร้ามันผิดหวังมันได้แบบ ไม่ได้ตามที่เขาต้องการเหมือนเขาคาดหวังไว้เยอะว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายตามเขาตลอดคุณจะต้องเป็นของตายของเขาอะไรแบบเนี้ยพอถึงเวลาเอ้าคุณหายไปเลยอ่ะเขาไม่เคยคิดว่าคุณจะหายจากเขาได้ขนาดนี้ นั่นแหละมันเลยทำให้เขารู้สึกแบบเจ็บปวดเจียนตุยที่ไม่มีคุณ เหมือนจะขาดใจตุยนะแล้วเขามีความคิดอยากเดินทางนะอยากกลับมาจีบคุณอีกรอบนึงอ่ะนี่คือการเดินทางนะคะอยากเข้ามาพูดคุยอยากเข้ามาง้อมาขอคืนดีมาขอโอกาสจากคุณแล้วก็ทำให้คุณได้ลงเรือลำเดียวกับเขาให้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับคำทำนายที่ดีนี้กันไปได้เลยนะคะ
สำหรับใครที่อยากเปิดดวงการเงินการงาน อยากขอพรพระแม่ลักษมีพระศิวะพระพิฆเนศนะคะ องค์เทพต่างๆ แม่หมอจัดพิธีกรรมบูชาไฟวันที่ 29 มิถุนายนที่จะถึงนี้ เราสามารถฝากรายชื่อขอพรออนไลน์ เพื่อเปิดดวงการเงินการงานความรักขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาต่างๆ ที่มีพราหมณ์นะคะ เป็นตัวแทนจากประเทศอินเดีย มาทำพิธีกรรมให้กับแม่หมอที่สำนักของแม่หมอจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใครอยู่ภาคใต้ใครอยู่ใกล้ๆบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามารถเข้าร่วมพิธีกรรมได้เลยนะคะ ค่าครูอยู่ที่คนละ 999 บาทนะคะ พิธีกรรมบูชาไฟเชื่อว่าใครได้ร่วมพิธีกรรมบูชาไฟเนี่ยจะเป็นการล้างคุณไสยมนต์ดำให้มันมอดไหม้ลงไปในกองไฟ แล้วก็ยังเปิดดวงการเงินการงาน เสริมดวงเรื่องความรักโดยตรง แล้วยังขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาที่มันอยู่ในชีวิตของคุณทำอะไรก็ไม่ราบรื่นทำนั่นทำนี่ก็มีอุปสรรคมาตลอดเลย เพราะฉะนั้นพิธีกรรมนี้สร้างเพื่อปัดเป่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ ให้มันคลี่คลายให้มันออกไปเพื่อเปิดดวงการเงินการงานความรัก คนโสดต้องการเจอเนื้อคู่ หรือต้องการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เทพเทวา ใครอยากเข้าร่วมพิธีกรรมนะคะ จองคิวได้เลย สอบถามได้เลยว่าอยู่เส้นทางไหนนะคะ มาร่วมได้เลยคนภาคใต้ ส่วนใครมาร่วมไม่ได้ ฝากรายชื่อขอพรได้เลย ฝากรายชื่อกับแม่หมอแล้วเดี๋ยวแม่หมอจะถ่ายให้ดูเนาะตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยพิธีกรรม 3 ชั่วโมงเนี่ยเขาทำยังไงบ้าง แล้วเราก็ได้ขอพรออนไลน์ไปด้วยกันกับแม่หมอนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถฝากรายชื่อออนไลน์นะคะ จับจองกันมาได้เลยค่าครูคนละ 999 บาท จองผ่านไลน์ได้เลยนะคะ 24 ชั่วโมงแม่หมอปิดการจองวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะคะ ส่วนใครต้องการกำไลพระแม่ลักษมีนะคะ มีหลายแบบนะ ชิ้นละ 299 เสริมดวงเสน่ห์นะเมตตา ประทานพรความรัก ประทานความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นกำไลพระแม่ลักษมียังเปิดได้บูชาอยู่นะคะ ชิ้นละ 299 บาททำพิธีกรรมวันที่ 29 จัดส่งวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายมูกับแม่หมอนะคะ